ดีครับมาเจอกับช่างตีหลักหกคนในรุ่นนอนน้อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวช่างตีพาไปดูว่าเขาทำอะไรกันนะครับ ก็วันนี้ช่างตีก็ ทำขาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างตีพาไปดู ว่าเขากลับกันวันไหนครับ <laughs> เฮ้ยเขายังไม่กลับครับ ก็เขาไปเอาทุเรียนอะไรกันไม่รู้ <laughs> ก็ วันนี้ช่างแมวอยู่ครับ ไปกันกับเสียโบ้นะครับ เสียโบ้พาไปกันนะครับ <laughs> นี่อันนี้รถเจอครับรถแตงครับที่ไปเอากันนะครับ <laughs> ก็ไปกันครับแล้วก็กลับแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ช่างตีจะต้องเข้าสวนต่อนะครับ ก็ขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงช่างตีนะครับ ว่าช่างตีไปกับเสียโบ้สบายไหมก็สบายนะครับ ก็เดี๋ยวเสียโบ้ไปวันไหนอีกช่างตีก็ไปกับเขาอีกครับ ก็ดูเดี๋ยวพาไปดูต้นไม้ช่างแมวนี่สวยดีด้วย ต้นไม้ช่างแมวสวยดีด้วย นี่ก็สวยดีครับ ก็ช่างแมวเขาเดี๋ยวเขาก็กลับแล้วครับ ก็ดู ไปสวนนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยครับแบตหมดสนิทเลยครับ ไปกับเสียโบ้เสียโบ้พาไปครับ แล้วก็ไปแวะไลฟ์สดต่อครับที่สวนนะครับ ทุกคนไปเจอกันได้สวนตั้งตีนะครับ ก็ นะครับ ก็ ที่ทุกคนที่อยากให้ทั้งตีไลฟ์สดแต่ทั้งตีก็ไลฟ์ให้นะครับ แต่ ตอนนี้คือที่ทั้งตีไม่ได้ไลฟ์เพราะว่ามัน ไม่มีคลิป มันไม่มีคลิปลงครับ ถ้าเกิดมีทั้งตีกับไม่ได้มาไลฟ์อย่างนี้เลยเหรอ <laughs> อันนี้ก็ฝนตกครับ เดี๋ยวรอเสียโบกับป้าไก่กลับมากันนะครับ ว่าเขาไปเขาได้อะไรกันบ้าง ใหญ่ตา ไปอีกนะครับ โควิดเขาให้อยู่บ้านนี่ก็ไปไปไปอยู่นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเขาก็มากันนะครับแต่ลาดู <laughs> ก็ ที่เร่งตียังไม่ได้ทำลงคือ1ยังไม่มีมาครับ2คือไม่ว่างครับ เฮ้ย เดี๋ยวล่าดูกัน ก็วันนี้ก็ฝนก็ตกครับทำท่าฝนก็ตกมามืดอีกแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยรถใหญ่ป้อมครับ มากันแล้วครับเนี่ย นั่งเย็นสบายยังเลยครับ นี่ครับลูบูครับ เสียบูครับ
เอาออกก่อน ฮะ
นี่ครับทุเรียน
เอามา4 ลูก
สี่ลูก
ไม่ไหว
นี่ครับรัดได้เยี่ยมบูนะครับ FC ทาง Facebook ครับตั้งตีครับ โอเคนะครับคลิปนี้ ช่างตีก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ไปสวนกับลุงโบ้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าลุงโบ้ก็ไปกันกี่โมงครับ นะครับ ครับขอบคุณนะที่ลุงโบ้มาหาช่างตีในวันนี้นะครับ ก็วันนี้ลุงโบ้ก็ขาดนอนแล้วครับ <laughs> โอเคนะครับฝากติดตามช่างตีรักหกคนในรุ่นนอนน้อยด้วยนะครับก็ แต่วันนี้มีคลิปอะไรช่างตีก็กระทำลงให้พี่ๆได้ดูกันอีกนะ ตอนนี้มันอากาศไม่ค่อยดีครับตอนนี้เขาก็ทำงานกันอยู่ ลุงโบ้ก็เขานอนห้องนี้กันครับดู นี่ครับลุงโบ้นอนห้องนี้ครับ โบ้ ฝากติดตามอะไรช่างตี๋มั่ง ฮะ
ฮะ
ฝากติดตามอะไรช่างตี๋มั่ง ฝากติดตามอะไรช่างตี๋มั่ง
ช่างตี๋หลักหกมาเน่า
จะแน่ โอเคครับสวัสดีครับ